ฮอร์โมนเนี่ย
อืม
มันสำคัญกับร่างกายเรามากแค่ไหน
จากคนที่เคยทำแบบดูแลลูกได้เออสอนหนังสือลูกพาทำกับข้าวให้ลูกได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือมันเหมือนร่างกายมันไม่มีแรงอะอ่อนเพลียเวียนหัวบ้านหมุน จิตใจหดหู่ซึมเศร้าแบบเหมือนจะตายอะ
อาการไหนบ้างคะที่ส่งผลกับชีวิตประจำวันมากคนไม่รู้เยอะนะว่าเอ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนคนไม่รู้นะ
สำหรับผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้ว่านอนไม่หลับเนี้ยเกิดจากฮอร์โมนเพศลด คือเขาก็จะไปคิดว่าเกิดจากเครียดไหมอ่าหรือว่ากินกาแฟมากไป พยายามหาสาเหตุอื่นๆอ่ะเออซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆ คือจริงอยู่พวกนี้ทั้งหมดมีผลหมด แต่หนึ่งอันเลยที่สำคัญคือฮอร์โมนเพศเราลด
ก็คือใช้ตังกุยสิทธิบัตรดูแลตัวเองมาตลอดแปดปี
ใช่ค่ะ มั่นใจมาก ต้องบอกว่าตัวนี้มันพิเศษมากเลยนะ
อ๋อตังกุย
ไปดู story ประวัติของเขาคือมีการใช้มาตั้งแต่สมัยหมอโฮจุน เขาก็จะมีแบบในการผลิตเนี่ยเขาจะมี order of mixing แล้วก็คือมีการใช้ในผู้หญิงที่เกาหลีอ่ะมานาน คนเนี่ยหันมาใช้ตัวนี้ในการดูแลสุขภาพเยอะมาก ตอกย้ำความแน่นอนด้วย สาม clinical study การันตีจากผลลัพธ์ของผู้ใช้จริงเภสัชพันพัฒน์ confirm สารสกัดของเราผ่านอย.แคนาดา อย.อเมริกา อย.เกาหลี ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เป็นรางวัลเสมือนโนเบลของเกาหลีเลย สินค้า Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญเงินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นรางวัลนวัตกรรม บอกเลยว่าไม่มีสินค้าวัยทองไทยตัวไหนที่ทำได้แบบนี้ ผลิตในโรงงานมาตรฐานสูงสุด เป็นมาตรฐานส่งออกยุโรปอเมริกา ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี